วยมากเลย ดอกไม้ของคุณแม่ดูสิ
Tasche. <laughs>
<laughs>
Ist schön.
นี่ชีชอบนะคะชีโปรดค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นตอนนี้นะครับก็อยู่บ้านโพงกระต่ายนะครับของคุณแม่สามีเนื่องจากตอนนี้เป็นเทศกาลอีสเตอร์เนาะก็เลยมาเยี่ยมท่านทำหน้าที่สะใภ้เยอรมันโนหนึ่งหน่อย <laughs> ดอกตั้งแต่กลับเมืองไทยมาเพิ่งได้มาครั้งแรกนะต้องขอโทษทีนางก็แต่โทรคุยกันตลอดยังดีกว่าไม่มานะคะนางมาถึงนางก็แบบว่าไม่ได้บอกนางไว้ก่อนเนี่ยมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยนางก็แบบว่านอนอยู่บนโซฟาอะไรอย่างงี้เนาะเขาไปปลุกนาง
Hm?
Schöne Oster.
Heute ist Karfreitag. Heute ist Karfreitag.
Oh, Karfreitag.
Mhm.
Ja.
Bleibt ihr hier über Ostern?
Mhm.
Ja.
Schön.
Hast du was für uns vorbereitet?
Machen wir ja nicht mehr Ostern.
Nö, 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 nicht so viel, ne?
Bitte?
Nicht so viel.
Nee.
Wir gehen vielleicht was Schönes essen.
Heute Abend gehen wir schön lecker was essen.
Hä?
Heute Abend gehen wir schön lecker was essen.
Wo?
In Düsseldorf.
Ja, wo denn?
Mhm. Ja, gucken vielleicht beim Chinesen oder beim Taiwanesen.
Ist schön.
ชอบมา
Super. Aha.
Y2K gefällt dir?
Und hast du die auch ersteigert?
Von Laden gekauft. Schau mal.
Im Laden?
Ja.
Ja, schön.
Guck mal, Labubu.
Schöne Tasche. <laughs>
Magst du auch eine haben?
Tasche?
Mhm.
Ich habe viele Taschen.
Genug, ne? Du hast genug.
Viele.
Kleine Geschenk für dich.
Oh.
Beste Schokolade
Oh, danke schön.
aus Belgien. Von Neuhaus.
Von?
Von Neuhaus, die sehr, sehr gute Marke.
Schön. Kriegst du.
Egal.
Oh, wie lecker.
Mhm, sehr gut. Aber jetzt nicht vorm Essen, Mami, ne?
Was?
Wir nicht vor Mittagessen, nach dem Mittagessen.
Von wem?
Sie darf
Eins vor Mittagessen. Wir essen doch jetzt zu Mittag nur eins.
alles machen, was sie will, ne?
Schön.
เยี่ยมนะครับ ยี่ห้อนี้แนะนำนี่ Neuhaus อร่อยมาก
Was gibt es denn jetzt?
Mittagessen vorbereiten.
ขนาดไม่ได้บอกเขาก่อนนะว่าจะมา เพราะว่าดิฉัน spontaneous มาก นางยังทำแบบจัดเต็มทุกวันนะแม่บ้านที่นี่
Hi.
Man muss ein bisschen pusten.
นางบ่นว่าร้อนสามีก็บอกให้เป่านางก็ไม่เป่า
Dankeschön. Danke.
Bitte. Oh, jetzt müsste es aber gut abgekühlt sein.
Schon.
Machen wir.
เขาทำอาหารอร่อยมากเลยเธออาหารจอร์เจียเนี่ยแบบอร่อยมาก Gut geschmeckt?
Was?
Gut geschmeckt?
Ja.
Sehr gut. Dann muss noch mehr essen, ne?
Ja.
Okay, gut. เดี๋ยวจะลองไอ้นี่นะตัวพริกสอดไส้ อะไรสักอย่าง
Was ist das, Bulette?
หมูหรืออะไร สักอย่าง
Nee, gefüllte Paprika.
Oh.
มีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย อร่อย
Mhm. Der Name, ne?
ฮะ
Ahanien.
อ๋อเย็น not หนาว
That's what I said, Ahanien.
You said แต่หนาว first.
First, yeah, and then I corrected myself, so shut up. <laughs>
You shut up.
No, you shut up. <laughs>
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
Mhm.
อร่อยมากเธอไม่เคยกิน ขนาดเย็นนะเย็นเยือกเลยอะอร่อยเลย อืม ดูอร่อยไหมอร่อย เออ
Lecker?
Moments later.
Oh.
ตาเป็นประกายเลยค่ะ
Alle für mich?
Nee, nur zum Angucken.
<laughs> เขาบอกทั้งหมดของฉันเลยเหรอแฟนบอกว่า
Gut.
ให้ดูเฉยๆ Dog dog it's for dish
Immer nicht, ne?
ของ Neuhaus นะคะยี่ห้อนี้อร่อยมากเป็นแบรนด์ที่แบบเราชอบที่สุดของเบลเยียมนะ ครับ
Die möchte nicht. Ich hab schon gefragt. Wegen Fasten. Die fastet wegen Ostern.
Lecker.
Mhm.
Lecker, ne?
Sehr lecker.
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
Moment. Gut. So. Genau. Kann besser sitzen, ne?
Oh, schön. Ja, so ist schön.
Mhm. Heute wir gehen zum Umbihau, Ei essen, danach bisschen spazieren gehen in die Stadt in Düsseldorf und danach Abendessen. Okay?
Okay.
Deal. วันที่อากาศแบบเย็นๆวันสุดท้ายนะครับ ก็แต่ว่ามันไม่เย็นมากกำลังดีเลย ก็เดี๋ยวจะไปดุสเซลดอร์ฟนะครับ เข้าเมืองแล้วก็ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะไปกินร้านไอติมที่คุณพ่อสามีแล้วก็คุณแม่สามีชอบทานนะครับก็วันนี้เอาอันนี้มาใช้ด้วยลาบูบูนะคะกับนี่นะครับร้านเนี้ยคนเต็มเลยใครมาดุสเซลดอร์ฟนะครับ มันเปิดมาแบบหลายปีมาก อากาศร้านข้างในนะครับ FC ยังแบบว่า old school อยู่เลยอะ cozy มาก 64 บาทเธอแก้วใหญ่มากเท่าข้อมือเอ็ดอะอยู่เมืองไทยซื้อไม่ได้เลยราคานี้จริง ร้านนี้เขาขายดีมาก ถ้าเทียบกับเยอรมัน standard ก็ถือว่าถูกนะ นี่เป็น neighborhood ที่คุณพ่อกับคุณแม่เขาเคยอยู่ แต่ก่อนที่เขายังเป็นหนุ่มสาวนะ พอแบบว่าคลอดพี่ชายแล้วก็คลอดสามีเอ็ดอะไรเงี้ย เหมือนบ้านมันก็เล็กเกินเขาเลยไปสร้างบ้านอยู่ข้างนอกเนาะอันนี้คือ neighborhood ที่เขาเคยอยู่นะครับ น่าอยู่นะ เงียบสงบมากเลยอะหลังไหนสิ่งที่นาง request ขอตลอดก็คือ ขอกินไอติมแล้วเดี๋ยวพามาดูบ้านเก่าที่นางเคยอยู่ก็คือหลังนี้นี่212ไปแทงหวยได้นี่เห็นไหมนางก็จะมานั่งกินแล้วก็ชมดูบ้านเก่าที่นางเคยอยู่เนาะ
Moments later.
นี่คือถนนช้อปปิ้งนะครับที่ชอบพามากันหลายๆครั้งละนะครับเป็นถนนทั้ง High End High Street จะอยู่แถวนี้หมดเลยแต่ส่วนมากจะเป็น High End นะครับ แล้วก็แม่สามีแต่ก่อนก็คือเธอทำงานอยู่บนถนนนี้ด้วยก่อนเขาแต่งงานเนาะนางก็เล่าให้ฟังนางก็ชอบมาเดินอะไรอย่างงี้ Vorher gearbeitet, ne?
Ja, ja.
Welche Nummer?
84.
84, ne? Was hast du gemacht?
Ja. Hüte.
Hüte, โอเค
Damenhüte.
โอเค เขาบอกว่าเขาเคยทำหมวกเนาะ
Aha.
แต่ก่อนแบบหมวกที่เป็นแบบทรงอลังการอลังการอะไรเงี้ย เขาทำขายงานทำมือนะจ๊ะ
Aha.
นางทำนางแบบด้วยสมัยก่อนนางแบบหมวก เพราะนางสมัยก่อนสาวๆนางก็สวยอยู่เนาะ Du war auch Model เนาะ für Hüte.
Bitte?
Hüte. Hast du die Hüte gemacht?
Hüte. Hüte. Ja, habe ich gemacht.
ขนมให้นะที่รักดูนางขึ้นมา
<laughs>
น่ารักเนาะ
Ja.
25 bag เธอ น่ารักนะ ทรงนี้แบบกำลังฮิตเลยเนาะกระเป๋าทรงเนี่ย Prada Miu Miu ทรงประมาณเนี้ย เอามาห้อยตุ๊กตุ่นตุ๊กตากันเนาะ ชุดน้องหลิงหลิงไงของ Dior ที่ตอนที่ใส่ไป Paris Fashion Week ก็จำได้ปะที่เราเคยทำคลิปอะเออ นี่โชว์อยู่หน้าร้าน Dior ที่ Königsallee เลย Louis Vuitton นะฮะ มี Dior Dior ของผู้ชายเนี่ย มันจะมีไม่กี่ช็อปเองในเยอรมันอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับ นี่ Louis Vuitton ร้านเบ้อเร่อเลย Freitag นะครับ เออ มันก็คือเหมือน Good Friday แล้วเหมือนในเยอรมันมันเขียนว่าตัว K ใช่ไหมตัว K อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Karfreitag คนเขาก็เลยเอารถแบบเจ๋งๆ ไม่น่าเห็นรถแบบจึ้งๆ เยอะมากบนถนนเนี่ยนะครับ Lamborghini Ferrari Porsche อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยตำรวจก็เลยมาเต็มเลยดูดิ รถเก๋ๆออกมาเต็มเลยอ่ะ เขามาเช็ค เขามาตั้งด่านเช็ค เพราะว่าเนี่ยที่เขาออกมาแข่งกันอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเนี่ยดูดิ
And you can still see the blood stains on the
I saw it yeah มันเกิดอุบัติเหตุทำให้คนอื่นเสียชีวิตอะคนที่แบบเขาบริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้ออกมาเล่นด้วยเลยประมาณนี้เนาะไพโนหนึ่งนะฮะสละผ้าพันคอให้คุณแม่นางบ่นหนาวเออมันหนาวจริง นี่นะครับ มันจะมี <laughs> park อยู่ตรงอันนี้เลยอะอยู่ตรง Königsallee เลยอะ park สวยมาก จะ fit check นิดนึงนะคะ ไหนๆก็ออกมาแล้ว อันนี้เสื้อนะครับของ Paul and Shark ข้างในของ Zara กางเกง Bershka เข็มขัด Saint Laurent กระเป๋า Hermès เป็นระบักนะครับ แล้วก็ลาบูบูน้อย มีแหวนนะครับของ Cartier นี่จัดองคลูกับเลิฟนะครับ แล้วก็นาฬิกา Rolex Datejust แว่นของแบรนด์อะไรวะมาซาด้า Königallee นะครับ เป็นเมืองแฟชั่นและก็เป็นเมืองคนรวย แต่ว่าที่ได้ข่าวมาก็คือ เรวานูอะสู้แฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้นะช็อปแฟรงก์เฟิร์ตนิดเดียวเอง Twilly ลายใหม่อุ้ยสีดำอันนั้นน่ารักนะ สีดำอันเนี้ย น่ารักเดียว 24 มินินะครับ น่ารักเนาะ เมื่อกี้มีคนเดินมาสะกิดบอกว่า made in China เราก็ทำแบบ ignore ค่ะ ไม่สนใจ <laughs> ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้เนาะใครจะไปรู้ เพราะว่าอย่างที่บอกมาว่าเดี๋ยวนี้คุณภาพมันก็เริ่ม drop down แล้ว ของวินเทจร้านเนี้ย อุ้ย Chopard เรือนนี้สวยเนาะเนี่ย เรียบๆไปชอบ Cartier Tank อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ อยู่บน Königallee เลย
Moments later.
5 Formosa
Hm?
Hast du was?
Nee, noch nicht.
นะ เจ้าของร้านน่ารักมากเลยเธอ มาม่า รสชาติแบบมันจะเบอร์รี่เบอร์รี่มีความแบบหวานๆนิดนึงอร่อยนะเธอยี่ห้อเนี้ย หน้าหมูสามชั้นนะครับ ถ้าไปไทเปไปเที่ยวไต้หวันต้องกินมันอร่อยมากเธอ แล้วก็ noodle soup ร้านนี้เขาก็ทำตัว noodle เองนะ รสชาติดีมาก เหมือนไปกินที่ไต้หวันเลยเธอ แต่พอชั่นใหญ่กว่า รสชาติเหมือนที่ไต้หวันเลย มันจะจืดๆนิดนึง
Lecker.
ไต้หวันด้วยนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเกี๊ยวซ่าแต่เป็นของไต้หวัน
Hey,
เนาะน่ากินมาก
dann fällt er hier runter.
ไก่ทอดคือว้าวมาก กรอบนอกนุ่มใน texture ดีสุดๆ ชีไม่เคยกินโมจิจ้า บอกให้ลองถั่วแดงก่อนเลยค่ะ เพราะแม่ฉันก็ชอบถั่วแดง แต่เผือกแม่ฉันก็ชอบ แม่ฉันชอบของหวานนะ เป็นเบาหวาน Probieren? Das ist rote Bohnen.
Lecker.
Lecker.
กินทุกอย่างจริงๆเลิศ
Hm?
Gut.
Zahlen oder gehst du in die Küche arbeiten?
Ne,
Für einen Monat nur.
wir werden schon bezahlen.
<laughs> บอกว่าจะจ่ายหรือจะไปทำงานในครัว1
Thema.
เดือน สัญลักษณ์ที่เหมือนคนยิวอ่ะเคยอยู่ที่นี่นะ เนี่ยเขาเขียนไว้คนนึง immigrate ไปที่อเมริกา บางคนก็โดนฆ่าตายนะ อะไรเงี้ยน่าสงสารเนาะ
A.M. Tomorrow.
นี้อากาศดีมาก อากาศดีนะครับ แต่ที่ไม่ทำกับข้าวนะ ซื้อเขาเอาสั่งมานะครับ ทานอาหารเอเชียนะครับวันนี้ อากาศดีมาก
Wird schön. Schönes Wetter.
Schönes Wetter, ne? Ist auch gar nicht kalt.
Genug, danke.
ยังไม่ได้ตักเลย แกนุกละ
Ich mach die Markise noch ein bisschen vor.
นี่โอเคโอ
Ist okay?
เคโอเค
Danke.
ผัดกะเพราคันซีเอเซนนะ
Ja,
Oder
ohne die Chili vielleicht, ne?
Danke.
Zum Wohl.
Zum Wohl.
ดื่มไวน์ทานข้าวกันค่ะ FC
Lecker.
Oh, kalt.
Wein ist sehr lecker.
Ja.
Mhm.
Dann später zum Friedhof, ne?
Genau. Schmeckt's dir?
Hm?
Lecker.
Gut.
ทานข้าวค่ะผัดกะเพรา
Hä?
Die Farbe von den Sträuchern, das ist immer sehr schön. Ne?
Ja.
Früher gab es eigentlich
Was?
<clears throat> als einzige asiatische chinesische Restaurants. Und mein Vater,
Nur einzige, ne?
Früher.
und mein Vater und meine Mutter haben immer gerne beim Chinesen gegessen.
อืม
Mhm.
เขาบอกสมัยก่อนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่สามีอ่ะจะมีแต่ร้านอาหารจีนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ร้านอาหารไทยร้านอาหารเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด Muss auch trinken, nicht nur Wein.
Ich habe schon Wasser getrunken.
Noch nicht.
Nee, ich trinke nicht mehr.
Nee, noch nicht. Bisschen.
Einen Schluck, Mami, komm.
Hä?
Einen Schluck.
Sonst nur Alkohol. ดื่มแต่แอลกอฮอล์น้ำนี่ไม่พล่องเลยแอลกอฮอล์นี่หมดแก้วแล้ว วันนี้น่ารักนะอารมณ์ดี อ่านหนังสือ enjoy มากไม่หวีดไม่เหวี่ยงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำมัทฉะให้แม่สามีทานนะคะนางดู TikTok แล้วนางเห็นมัทฉะทีแล้วนางบอกว่าเฮ้ยมันคืออะไรนางไม่เคยกินบอกว่าเดี๋ยวทำให้กินอันนี้เอามาจาก เมืองไทยเลยพอดีมีน้องนะครับเขาทำร้านชาขายชื่อว่าร้านกุชาอร่อยมากพอดีซื้อผงชาเขียวของน้องเขามาเดี๋ยวทำให้แม่สามีกินด้วยครับเราจะ ทำชาเขียวนะครับของน้องสาวเอง ก็ใช้น้ำร้อนไม่ต้องใช้น้ำร้อนเดือดนะใช้น้ำร้อนประมาณแบบ80 70 80องศาเนาะ แล้วก็ ใส่ในถ้วยชามอย่างเงี้ยแล้วตี ตอนแรกก็ตีแบบคนคนคนก่อนให้ชาเขียวมันเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ผงชาเขียวมันไม่กระจายเนาะเราก็ตีแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่ากดให้ไม้ไผ่มันไอ้นี่มากนะเพราะว่าถ้ากดมากแล้วเดี๋ยวมันจะหัก นี่ทำ2 serving นะครับพอดีสามีหลับอยู่ก็ นั่งเมากินกับแม่2คนก็ได้ นี่ โอ้ยหอมมาก ใส่นมโอ๊ตนะครับ นี่ชีเสิร์ฟนะคะชีเสิร์ฟ เอาสิชาวมา มัทฉะเท Japanische Tee.
Japanischer See.
Ja, probieren mal.
Ja, das tue ich gerne.
Ja.
Hm, lecker.
Schmeckt, ne? Mhm.
Oh, heiß.
Vorsicht, Vorsicht.
Ah, lecker.
แม่เสิร์ฟ Gut.
Lecker.
Mhm. Lecker.
Ne?
Ja. อืม
Mhm. Lecker.
วันนี้อากาศดีมากเราจะออกไปเดินนะครับ พานางไปเดินไปหาสามีนาง ที่หลุมศพนะครับ Friedhof ของคุณพ่อ ไม่ไกลเดินประมาณ10 นาที เล็บหักแล้วนางไม่ยอมตัดเล็บดื้อมากตอนนี้ครู กำลัง
Guck dir meine Fingernägel an, das sieht furchtbar aus.
สู้กับนาง อยู่
Wie kann man sich so gehen lassen?
วันนี้ดื้อมาก
Unglaublich.
อากาศดีมาก ตอนนี้ก็ ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ อากาศแบบแดดกำลังดีเลยอะไรเงี้ย ก็ออกไปเดิน พาแม่สามีออกมาดูดสูดอากาศนิดนึงนะครับ
Hallo. Hallo.
Hallo. Hallo. Oh.
ตายอยู่แล้ว
Warte, warte.
สามีชวนไปโรงเบียร์บอกว่าพาแม่ไปดื่มเหอะอะไรเงี้ยบอกเออไปปาร์ตี้
Was macht man jetzt?
ดูสภาพกูด้วยดื่มทั้งวันแล้วโอเคไปต่อค่ะโอเคไปก็ไป spontaneous มาก วันนี้พาแม่สามีออกมาซิ่งนะครับคนเยอะมากข้างนอกมาร้านเบียร์ร้านเก่าแก่ร้านนี้นะครับในดุสเซลดอร์ฟนี่เห็นปะคนเต็มเลยเพราะว่าอากาศดีวันนี้เป็นอีสเตอร์ด้วย นี่คือบรรยากาศโรงเบียร์นะครับของเยอรมันแท้ๆเลยคนเยอะมากวันเสาร์ตอนเย็นนะครับนี่ เบียร์ประจำเมืองดุสเซลดอร์ฟชื่อว่าอัลส์เบียร์นะครับมันจะเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย โอ้ ครับอาหารที่คุณแม่สามีทานนะครับเป็น เนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเนื้อหมูสับที่แบบยังไม่สุกอ่ะน่ากลัวมากเลยไม่กินเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้นะครับ blood sausage น่ากลัวเช่นกันฉันไม่กินเลยแบบนี้วันนี้ไม่ค่อยหิวมากนะครับไปกินเป็นเขาเรียกว่าไงนะ Asparagus cream soup นะครับนี่ เบาหรือเปล่าก็ไม่เบานะประมาณนี้ Good morning ค่ะ Welcome สู่ Easter Sunday อันสงบร่มเย็นนะคะ วันนี้ตอนเช้ามาอากาศค่อนข้างหนาว Wow. Happy Easter homemade cake and Easter homemade egg อันนี้แม่บ้านเขาทำไว้นะ น่ากินมาก Du Kuchen gemacht?
Den?
Ja.
Nee. Aber er schmeckt.
ใช่ไหม
Mhm. <laughs> Obwohl.
ครับคุณแม่บ้านเขาทำนี่ นางทำกับข้าวเก่งมาก ไข่นางก็ทำนางก็เพ้นเองฉันเห็น
Das ist ein richtiges Sonntagwetter.
นางต้มกับหัวหอมหรืออะไรสักอย่างนี่
Mhm.
กินเค้กนะครับเป็นอาหารเช้า
Was hat er so einen hellen Kaffee?
Das ist Schaum.
Hä?
Das ist nur Schaum auf dem Kaffee.
Ah ja.
Bisschen trocken, ne?
Then you hit against each other, and the egg that's broken lost, so to speak.
Really?
Uh-huh. We have to hold a little one like this, no? Okay, I'm gonna hit it, okay?
เขาบอกให้ชนกันอันไข่อันไหนแตกอันนั้นแพ้ โอเค
Ready?
<laughs>
You lost.
No, one more time.
One more time.
I don't know where.
Do you want to do it? Whoops. <laughs> Eddie hat verloren. Und lecker, ne?
เล็กแล้วก็กินด้วยค่ะ แข็งมาก เนื้อล้วน ล้วนมาก ไม่ได้ทำแต่บ่นนะฮะ
กินกับกาแฟได้ครับ
แข็งมาก
แข็งแต่อร่อยครับ
อืม
แข็งแต่อร่อยครับ
Das war
Ja, machen wir uns noch einen schönen Tag heute, ne?
Mhm. So.
Ja, nur so, oder?
Na.
Das war doch nur ein freundschaftlicher Klaps auf die Schulter.
Kann ich auch.
Da kannst du auch.
Den Klaps, den spürst du aber.
กินกาแฟยังไม่ทันหมดแก้ว ถามหาแชมเปญละ บอกว่าเธอเช้าอยู่เลย นี่8 โมง9 โมงเช้ากินแชมเปญแล้วเหรอ ชีบอก why not แรงมากจ้าพอดีเอต้องกลับบ้านไปทำงานแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ แต่ว่าสามีอยู่ต่อนะ ก็เดี๋ยวไปทานอาหารจีนในดุสเซลดอร์ฟนะคะ ร้านเดิม เพราะว่าคนเยอรมันชอบทำอะไรเดิมๆ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่หาอะไรใหม่ ร้านเดิมๆอะไรเดิมๆก็ไปที่เดิมๆร้านนี้นะครับ ร้านเดิมนี่ติ่มซำเขาอร่อยนะ นี่ติ่มซำเต็มเลย น้ำร้านนี้อร่อยมาก น่ากินด้วย FC ดูดิขนมจีบที่นี่ก็อร่อยเธอ น่ากินมากขนมจีบปลา Bon appétit.
Bon Appetit.
กินใหญ่เลยดูสิ นางชอบอาหารเอเชีย มีขนมผักกาดด้วยของโปรดเอ็ดดี้เลย คุณแม่มาส่งที่สถานีรถไฟนะ นางบอกว่าอยู่ต่อไม่ได้หรอกเราบอกว่าเราก็ต้องกลับไปทำงานเนาะ <sighs> มาทุกครั้งก็เศร้าทุกครั้งเลยอ่ะ